สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่บุว่าเรา review ขีดหนึ่งไปแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น d bt 02-2 นะครับ ก็กล่องนี้เหมือนเดิมนะขอบคุณคิดนันคิดนะครับที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อ review ก่อนนั่นเองนะครับ การ์ดออกตั้งแต่วันศุกร์แล้ว หาซื้อได้ตามร้านการ์ดใกล้บ้านเลยนะครับ กล่องขีด2ก็จะมี2 nation เพราะฉะนั้นมันก็จะน้อยกว่ากล่องที่แล้ว แต่ว่าราคาก็จะถูกกว่านะครับ กล่องที่แล้วจะ190เนาะกล่องนี้150นะฮะ ก็จะมี ดักสเตตกับคีเทอร์แซงจัวรี่นะครับหรือคีเทอร์แซงจัวรี่จะมีการ์ดฟอยล์หน้ากล่อง1ใบ แล้วก็สุ่มฟอยล์หลังกล่อง1ใบนั่นเอง ซึ่งสุ่มฟอยล์หลังกล่อง จะมีการ์ดเป็น promo ที่ได้ใช้ หลายใบอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็หรือถ้าโชคดีมากๆ ก็จะได้เป็น front trigger ที่มีปั๊ม nation หรือปั๊มสีตาม nation อ่ะไม่ได้ว่าปั๊มทองเลยนะพูดว่าปั๊มทองไม่ได้เลยนะ ต้องบอกว่าปั๊มสีตาม nation นะครับ อ่ะข้างหลังนะครับเป็น seal การขโมยนะฮะการขโมยถ้าขโมยปุ๊บ เราก็จะรู้ว่าการ์ดอันเนี้ยเคยถูกแกะมาแล้ว ซึ่งทำไม คุณหมอถึงแกะไม่ออกแน่นหนาเหลือเกิน ต้องมองนอกกล้องเลยนะมองในกล้องแล้ว เดี๋ยวจะเฉือนนิ้วเอาซะ สุ่มหลังกล่องหนึ่งใบนะครับ ก็จะอยู่ใบที่2ใบนี้เป็นโคนานะฮะโคนา เป็นฟอยล์ปั๊มนูนนะ สุ่มหลังกล่องสวยงามนะครับ อ่ะมาเริ่มที่ เป็น BT ต้องบอกก่อนว่า BT จะมีการ์ดอย่างละ1ใบ อ่ะต่อนะครับ มันกระตุกนะเพราะว่ามือถือมันตัดนะฮะก็ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้อ๋อแบบละ1ใบนะครับ ก็ใบแรกของเรานะฮะก็จะเป็น นักธนูหล่อเหลาอวกาศนะฮะธนูแห่ง ธนูสวรรค์แห่งการชี้นำเลเฟซอล continue rear guard ถ้าเคย personal ใน turn นี้สามารถ boost ได้อีก skill หนึ่ง auto rear guard แถวหลัง once per turn นะครับ ถ้า unit อื่นของคุณลุกจากความสามารถลุกตาม ก็ถ้ามัน boost ไม่ได้ลุกตามก็ไม่มีความหมายนะ แต่ถ้ามันลุกมัน boost ได้ปุ๊บ มันจะเป็นเลนที่สตาร์ท30,000เพราะว่า มันเล่นกับแน่นอนเลยนะครับ มันเล่นกับใคร มันเล่นกับ คีมานั่นเองหรือ deck บาทิออนนั่นเองนะครับ สายใหม่ของไอ คีเทอร์แซงจัวรี่นะครับ Phantom Blaster Dragon การกลับมาอีกครั้งของ Phantom Blaster Dragon หรือ Shadow Paladin เพราะว่ามันมีโลโก้ clan Shadow Paladin ด้วยพรีเมียมเราคนที่เล่นพรีเมียมนะครับ คุณไอการ์ดที่มันติด clan อย่างเงี้ย มันไม่สามารถไปใส่ royal ได้นะ มันจะถือว่ามันติด clan Shadow ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดพวกนี้มันจะไปเล่นกับ Shadow ได้อย่างเดียว เหมือนกัน Overlord ก็เช่นกัน คุณไม่สามารถไปเอา Overlord เนี่ยใส่ใน deck นารุคามิหรืออะไรพวกนี้ได้บอก มันเป็น nation แดงนะครับ มันก็ใส่ nation แดงแล้วก็ผมก็เล่นกับนารุไง ผมก็เอา Overlord ใส่นารุไงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติด nation กำกับนะครับไอ้มันติด clan กำกับนะครับ ลืมบอกไปในคลิปที่แล้วเนาะ Phantom เป็นยืน van นะครับ เป็นสายใหม่ของชุด BT2 ก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นการ์ดจากอดีตการของดาวเคลเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นขอบแบบนี้ 13,000 มี Persona Ride auto เมื่อลงช่อง van เลือกการ์ดที่ติดคำว่า Blaster ในชื่อจาก soul 1ใบ call ลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เอ้ย active Vanguard เหมือน turn นะครับ counter blast 1 retire rear guard ของเรา 3 ใบ เลือก rear guard คู่แข่งไม่เกิน 1 ใบ retire เอ้ยไม่เกิน 2 ใบ retire ตัวมันบวกหมื่นบวกคิ ก็ skill แบบ Phantom Phantom นะฮะ Phantom Phantom นะ Village Dragon auto เมื่อนี้ถูก retire จากช่อง rear guard ความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเรา blast 1 soul 1 unit ที่ติดคำว่า Blaster บวก5,000 ทั้งหมดด้วยนะ ก็เป็นตัวที่ถูก Phantom กินได้นั่นเอง ก็ยืนข้างเป็น Blaster Dark ยืน van เป็น Phantom แล้วก็มีจาวาลินต่อหลังอย่างเงี้ยก็สวยๆไปก็บวก ทั้งหมด โอเค ก็บวกแถวหลังก็บวกด้วยจาวลงจาวาลีน ดักกง dagger อะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะSorceress นะครับเป็น Octavode auto rear guard เมื่อได้เช็คเจอ trigger ถ้า Vanguard ติด Hexa Orb retire ตัวมันหงาย dam 1หรือ soul charge 1ได้ คทาสวรรค์แห่งความปราณีคอทิเซ่ auto เมื่อถูกได้เช็คเจอการ์ดใบนี้ คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ได้ ถ้าทำ unit นี้ได้รับความสามารถ boost จนจบ turn อ๋อสามารถลงมา boost ได้ โอ้น่าสนใจนะ น่าสนใจ ใบนี้มี promo หลังกล่องด้วยนะครับ เป็นดาบสวรรค์แห่งความสง่าเบสทิก้าเบสเบส เบสทีทีด้าเออเบสทีด้า auto เมื่อถูกทิ้งจากมือใน turn เรา blast 2 soul 1คุณเลือกแถวในตั้งหนึ่งแถว คู่แข่งนำ rear guard ทั้งหมดแทนแถวด้านนั้นไปไว้ใต้กอง เป็นตัวเตะของบาทิออน มังนก มังนกนะฮะ ไฟฟูดากอน auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี ถ้าเรามี rear guard เกรด3 4ใบหรือมากกว่า blast 1 soul 1จั่ว ถ้ามี persona อะไรใน turn นี้ ตัวมันจะบวกสามารถให้มันทำบวก5,000กับ1คีแทนการจั่ว1ได้ ก็ stack นะครับ ถ้ามันลุกจากบาทิออนมา แล้วตีอีกแล้วมี blast 1 soul 1แล้วมี rear แล้วมีเกรด3 4ใบในสนามอีกก็สามารถให้มันบวกอีก5,000อีก1คลิได้นะ เกรด2แล้วเป็น Stellar Light Angel auto rear guard เมื่อมันโจมตี ถ้า damage zone เรามีการ์ด ไม่มีการ์ดไงหน้าอยู่ น้องบวก 5,000 ก็มาจากแองเฟแน่นอนนะครับ ดูจาก skill ก็รู้แล้วก็ดูจากการ์ดก็รู้ อันนี้เป็นซับซอสเลสนะครับ อัศวินแห่งความประณีตโอไว้ Auto เมื่อลงช่อง rear ถ้า Vanguard ติด Hexa Orb soul blast 1ดู top deck 2ใบ 1ใบไว้บน 1ใบไว้ล่างนะครับ อีก skill หนึ่งเมื่อได้เช็คเจอ trigger unit counter blast 1บวก10,000โคตรเก่งเลยนะ ตาม Phantom มานะครับ เป็นสตรีแห่งความมืดมาหา auto เมื่อลงช่อง rear นะครับ ถ้า Vanguard ติด Blaster ตัวมันบวก 5,000 จากนั้น soul blast 1 retire rear guard 1ใบ ดู deck 5ใบ call การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบลงช่อง rear สับกองก็สามารถกินเพื่อนเพื่อที่จะ call ได้นั่นเอง ก็ไลน์ไลน์ของ Phantom นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะว่าเป็น Blaster Dark นั่นเอง 10,000ชีวพัน auto เมื่อการ์ดนี้ลงช่อง van หรือช่อง rear counter blast 1 retire rear guard แล้ว1ใบ เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นี้บวก1 drive และคุณพ่อก็ต้องอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าสมมติว่าไอเนี่ยลงช่อง rear guard แล้วคุณกด skill blast 1 retire rear guard ละ1ใบ ยิง rear 1ใบ บวก1 drive ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันตีธรรมดามันก็จะไม่มีการเช็ค drive เกิดขึ้น เพราะว่ามันอยู่ช่อง rear แต่ถ้า Vanguard เราตีก่อนแล้วเช็คได้ over trigger อัตเตอร์ดักเนี่ยเป็นเกรด2ปกติจะตีเช็ค1 drive ไอเนี่ยจะตีเช็ค2 drive นะ ถ้าเราเช็คได้ over ในช่อง rear นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ช่อง van ก็ไม่มีปัญหาเนาะแล้วก็ถ้าอยู่ช่อง rear ธรรมดาไม่เช็ค over ก็ตีธรรมดาไม่ได้เช็คนะฮะ อีก skill continue rear guard ใน turn เรา ถ้า rear guard ของเราเคยถูก retire ใน turn นี้บวกพลัง 5,000 นะฮะ น้อง DY Sister อีกใบเนาะ เปอร์ติโฟ continue ในช่อง Guardian ถ้าคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่าบวก shield 5,000 อัศวินแห่งทลายสวรรค์คาพาว คาพัทคาพา ชื่อ เมื่อนี้ลงช่อง rear จากมือ counter blast 1 rest rear guard ใบอื่น1ใบ แสดงการ์ด top deck 1ใบ ถ้าการ์ดใบนั้นเป็นการ์ดออเดอร์หรือการ์ดเกรด3เอาขึ้นมือถ้าไม่ใช่ call ลง rear อ๋อใบนี้ก็ซับ Hexa Orb นะครับ ได้กลาสซัสเซเลส เมื่อนี้ลงบนช่อง rear จากมือ ถ้าเป็นการ์ดติด Hexa Orb หรือเพนตากริมเกรด2นั่นเองนะครับ counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ deck 2ใบ เลือก unit ไม่เกิน2ใบแต่ในนั้น call ลงช่อง rear ที่เหลือเรียงบนสุดตามใจชอบก็สามารถ call ได้2ใบอ่ะหรือว่าถ้ามันเปิดมาเป็น trigger 2ใบคุณก็แปะ top 2ใบเลยก็ได้นั่นเอง หรืออาจจะ call 1แปะ top 1ก็ได้แม่มดแห่งการเฉลิมฉลองบลาน่า5,000ชีวพันนะครับ continue rear guard ถ้า Vanguard ติด Blaster ในขณะที่ unit นี้ถูก retire จากความสามารถหรือค่า cost ของ Vanguard นับเป็นกิน 2 ก็คือ จาก Phantom ต้องกิน 3 กินน้องคนนี้1ใบ แล้วก็กิน rear 1ใบแล้วก็กิน 3 แล้วนั่นเอง Additional Angel Active Rear Guard Soul Blast 1นำการ์ดนี้เข้าสู่ Damage Zone เลือกการ์ดเกรด3ที่หงายอยู่บน Damage Zone 1ใบ call ลงช่อง rear เท่ากับว่าถ้าเราไม่มีการ์ดเกรด3ไอ้นี่ก็จะแปะเข้า dam เฉยๆเลยเหรอ <laughs> ใช้ระวังนะฮะ เวทมนต์แห่งความก้าวหน้าเมลโคโค่ auto เมื่อการ์ดลงช่อง rear soul blast 1จั่ว1เลือกการ์ดจากมือ1ใบทิ้งนะครับ เปลี่ยนมือ อัศวินแห่งสวรรค์คำรามรีดี้ Active rear guard soul blast 2จนจบ turn พลังเพิ่มขึ้นจาก trigger จะเพิ่มขึ้น 5,000 โอ้อันนี้เก่ง เล่นกับ Hexa Off ได้ยิ่งเก่งเลยนะ ก็ Hexa Off ปกติจะเช็ค แล้วก็บวก 10,000 อันนี้กลายเป็นบวก 15,000 นะ จนจบ turn พลังที่เพิ่มจากความสามารถ พลังที่เพิ่มจากความสามารถ trigger ที่คุณได้เช็คจะเพิ่มพบจะเพิ่มขึ้น 5,000 ใช่ ติด Hexa Off ไปสัก2ใบ3ใบสวยๆ Buster Javelin นะครับ ก็จะเป็นลายๆของ Phantom นะฮะ auto เมื่อถูกไล่ทับด้วยบัสเตอร์ดาร์กแสดงการ์ด top deck 1ใบ ถ้าการ์ดเป็น unit call ลงช่อง rear ในสภาพนอนนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นก็คือเป็นออเดอร์ทิ้งลง drop นั่นเอง อีก skill หนึ่ง continue rear guard ใน turn เราถ้า Vanguard ติด Blaster พลัง 2,000 เป็น boost หมื่นหรือตีหมื่นได้ ใบที่เป็นปัญหาที่สุดในตอน CP มานะ เพราะว่ามันออกแค่ SP นะฮะ มันเป็น common นะฮะ ปราดสีดำชารอนนั่นเอง 7,000 shield 5,000 auto เมื่อการ์ดนี้ลงบนช่อง rear ถ้า Vanguard ติด Blaster จับน้องนอน ดูการ์ด top deck 1ใบ ถ้าการ์ดนั้นเป็น unit call ลงช่อง rear ได้ แล้วก็เมื่อจบ turn นั้น retire unit นั้นนั่นเอง ไอเนี่ยมันจะเป็น combo ให้ไอเนี่ยลงมาแล้วบิด แล้วให้มาฮะแล้วก็เปิด top call 1ใบ แล้วให้มาหา counter blast 1กินไอนี่ แล้วก็จะ call การ์ดหนึ่งใบนั่นเองอึบฟูเบลนะครับ เป็นตัวเริ่มของสายเนาะ front shield 20,000นะครับ ของสีเหลืองออเดอร์จงมารวมกันเหล่าอัศวินผู้ถูกเลือกเอ๋ยเป็นออเดอร์เกรด3นะครับแน่นอนว่าเล่นกับบาทิออนเนาะ blast 1 soul 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ทั้งความสามารถตาม unit เกรด3บนสนามเรา มี2ใบหรือมากกว่า จิ้ม1ตัวบวก 5,000 มี3ใบหรือมากกว่าจั่ว1มี4ใบหรือมากกว่าเลือก Vanguard เรา1ตัวบวก1 drive ออเดอร์ใบที่ดีอีกใบนะครับ เป็นเจตจำนงอันสูงส่งเป็น Bridge Order นะฮะ ถ้าคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่า เลือก Vanguard เรา1ใบ unit นั้นได้รับพลัง 20,000จนจบการต่อสู้ ก็เท่ากับว่าเป็นโล่นั่นเอง เป็นออเดอร์โล่นั่นเอง ก็ใส่ไว้สักใบ2ใบนะ เป็นเกรด3ด้วย อ่ะ สีเหลืองก็จบแล้วตอนนี้ก็จะมาเป็นที่ Dark Straight นะครับ Time Jared Dragon เมื่อนี้ลงช่อง rear guard นำการ์ดจากมือหนึ่งใบ เข้า soul จั่วหนึ่งเปลี่ยนมือนั่นเอง soul charge เปลี่ยนมือนั่นเอง Stream Knight พาทาท่า เมื่อactive rear guard ถ้า soul เรามี4ใบหรือต่ำกว่านำ unit นี้เข้า soul เลือก unit หนึ่งใบบวก5,000 Spiracle Spasher Continue rear guard ถ้า Vanguard เราเป็นบาโลแมกเนสบวกพลัง 5,000 ง่ายๆเลย ดื้อๆเลยบวกพลัง 5,000 แบบดื้อๆเลย เดบลอสแอคแทคเกอร์อาวิง auto van rear เมื่อนี้โจมตี Vanguard soul blast หนึ่ง unit นี้รับพลัง 5,000 จบการต่อสู้ ถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วใจบวก 15,000 แทนใช้ soul blast เนาะ แท่งน้ำแข็งไร้สิ้นสุด เจบินน่า auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี Vanguard ถ้าเรามี soul 10 ใบหรือมากกว่า blast หนึ่ง soul หนึ่งจนจบการต่อสู้นั้น ในขณะที่คู่แข่งทำการ call การ์ดจากมือในช่อง guardian ต้อง call 2ใบ ก็แน่นอนนะครับ เล่นกับบาโลแมกเนสเนาะเพราะว่า soul 10 ใบนี่บลูสไม่ใช่ มันก็ทำได้นะแต่ว่าใครจะทำนะ คิมสันอิสเปเลอร์เล่นกับบาโลแมกเนสนะครับ Auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี van soul charge หนึ่งแล้วก็ active จากบน soul จากใน soul counter blast หนึ่งเอาการ์ดใบนี้จาก soul ลง drop soul charge คืนมาหนึ่งใบ แล้วก็เลือก Vanguard หนึ่งตัวบวกหมื่นนั่นเอง ก็เป็นเหมาะกับท่าปิดท่าไม้ตายเนาะ เลนาร์ดนะครับเดโบลอส เจ็ตแบ็กเกอร์ เลนาร์ด Continue rear guard ถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกชูดใจบวกพลัง 5,000 และขณะที่พลังที่มันโจมตีมันจะโจมตีทั้งแถวเลยโจมตีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนั่นเอง แล้วก็ซับกับ skill ล่างนะครับ auto rear guard เมื่อมันโจมตี hit soul charge คืนหนึ่งถ้า Vanguard ติด boost เลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ ก็จะทำเป็นตัวเพิ่ม wave ตีสองเป้าได้อะไรพวกนี้ ซับบาโลนะครับคลินมัตเลอร์ auto rear guard เมื่อมันโจมตีถ้า Vanguard เราเป็นบาโลแมกเนส ทิ้งมือหนึ่งใบบวกพลัง5,000ถ้ามี soul 10หรือมากกว่า soul charge เอ้ยหงาย dam หนึ่งมันต้องทิ้งมือใน deck ที่ soul charge เยอะแล้วอะไม่รู้มันจะคุ้มไหมเนาะแล้วมันบวก มันไม่ได้ soul charge คืนหรือมันไม่ได้อะไรคืนเลยมันค่อนข้างใช้ยากเนาะ เลกิโอไวมาสเตอร์ดาเลีย auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตีถ้า Vanguard เราเป็นเกรด3 counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่ง unit นี้บวกพลัง5,000ถ้าเรามี rear 3ใบหรือมากกว่าบวกหมื่นแทนนะครับ ก็ใช้ง่ายใช้ง่ายใช้ง่าย เดโบลอสเอด กันครี active rear guard soul blast 1จนจบ turn unit นี้ไม่สามารถ คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ แล้วก็ถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจบวกพลัง 5,000 นะฮะ Steam Artist นาฟิต นาพิว Continue กอน guardian ถ้าใน soul มี 5 ใบหรือมากกว่าพลัง 5,000 เป็น shield หมื่น เดียบลอสมาดอนน่าไวโอล่า auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตีถ้าเป็นการ์ดติดเลน boost counter blast 2บวกหมื่น counter blast 2กับ boost ที่เอาจริงๆไม่ได้ใช้ blast เยอะแต่ก็ ไม่ได้อยากใช้อยู่ดีนะ เพสทิเลสทารอน auto rear guard แถวหน้า ถ้า Vanguard ลงสนาม soul charge 1 soul charge ง่ายๆเลย ตัวบวก drive นะฮะดิบลอสมาดอนน่ามาเบล auto rear guard เมื่อมัน boost ให้ van ถ้าอยู่ในฐานะพลังบุกช่วยใจ counter blast 1 Vanguard 1ตัวบวกเอ้ย Vanguard 1ตัวเป็น triple drive นั่นเองนะฮะ อันนี้ซับบาโลแมกเนส ฟีดบลีส auto rear guard เมื่อโจมตี hit ในการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ถ้า Vanguard ติดบาโลแมกเนสเขา soul charge 1ถ้าเป็น soul 10ใบหรือมากกว่า counter blast 1จั่ว2ได้ ใบนี้เป็นหมาซับบลูสนะฮะ เกียร์โดโบผู้เฝ้าระวังภัย auto rear guard เมื่อการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ถ้าติดสถานะพลังบวกช่วยใจเอามันยัด soul เลือกหนึ่งตัวบวกหมื่นนั่นเองใช้ง่าย ติดไว้สักสองสามใบ ไซโคนไซเคอร์ auto rear guard ไม่มี boost ถ้าใน soul เรามีการ์ด5ใบหรือมากกว่า counter blast 1เอามันยัด soul เลือก unit แถวหน้า3ใบเนี่ยนั้นบวก5,000เอออันนี้ดี ดีนะ เมื่อนี้ boost ถ้าใน soul มีการ์ด5ใบหรือมากกว่ามันยัด soul เพิ่มแล้วก็ชี้3ตัวบวก5,000ใส่กับบาโลแมกเนสได้ Steam Engineer เปเปริ auto rear guard เมื่ออยู่นี้ boost ให้ rear ถ้าคุณเคย persona ride ใน turn นี้ blast 1 soul 1คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด1หรือสูงกว่าลงช่อง guardian ได้จนจบการต่อสู้นั้น แต่ต้อง boost ให้ rear นะ ปัญหาคือมันต้อง boost ให้ rear มันไม่ได้ boost ให้ van เนี่ยสิเดบลอส บอยเชสเตอร์ในระหว่างที่อยู่ใน boost ให้ van บวกพลัง 5,000 เป็น boost 13,000แต่เรามีตัวบวกไดแล้วไง boost 13,000ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะ Default Hammer Continue rear guard ใน turn เรา ถ้าเรามี soul 10ไอมี soul 5ใบหรือมากกว่า บวกพลัง 2,000เนาะธรรมดามาก Front นะครับ front shield 20,000แล้วก็ออเดอร์ของบาลูแมกเนสนะครับ ถอนแยกพลังพิเศษ counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ soul charge 3จากนั้นถ้ามี soul 10ใบหรือมากกว่าเลือกการ์ดจาก soul 1ใบเอามันขึ้นมือได้ ก็ แบบชาร์จพีจง PG เข้าไปเนี่ยเอาขึ้นมือชาร์จ front ทิกกง trigger ไปเอาขึ้นมือได้นั่นเอง Hellblast Full Drive counter blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่วหนึ่งเลือกการ์ดจากมือ1ใบ call ลงช่อง rear ถ้าติด Final Rush แถวหน้าทั้งหมดจะบวกพลัง 10,000 นั่นเอง ใบสุดท้ายนะครับเป็น common Special Violent Yell เลือก Violent Boost บนช่อง van หรือช่อง rear 1ใบบวก 20,000 จบจบง่ายๆ นั่นเอง โอเค มาดูหลังกล่องกันดีกว่านะครับ อึบ เอ้ย เกรดหนึ่งหรือว่าจะเป็นใบที่คุณพ่ออยากได้ ใช่ไหม ใช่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 เอือไม่ใช่ คุณพ่ออยากได้ของบันเกตนะ ซึ่งมันอ๋อลืมไปบันเกตอยู่กล่องที่แล้ว โอ้ย สมองเป็นไซโคนไซเคลอร์นะครับ เป็น foil full art ปั๊มนูนนะฮะ ซึ่งอวยน้องน้องเลยออกนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ กล่องนี้วางจำหน่ายแล้วตามร้านการ์ดทั่วประเทศเลยวันนี้นะครับ ไปจับจองเป็นเจ้าของได้นั่นเองนะฮะ กล่องละ150 บาท นะครับผม ก็ซีกล่องเล่น Phantom ได้เกือบ full ถ้าให้ full จริงๆก็คือต้องไปซื้อ BT ที่แล้ว เพราะว่า BT ที่แล้วอ่ะมันจะมีทั้ง trigger มีทั้ง PG มีทั้ง Over Trigger นะครับ หรือถ้าแบบประหยัดประหยัดหน่อยอาจจะไปซื้อ starter ของบาทิออนหรือ starter ของ ใช่ของบาทิออนนะฮะ มาเสริมเพื่อเล่นสักเพื่อให้มันลองดู เอ้ยผมเราจะชอบ Phantom หรือเปล่า แล้วก็ ถ้าชอบเราก็ไปหาออเดอร์ไม่ใช่ออเดอร์ ไปหา PG ไปหา Over Trigger เพิ่มนั่นเองนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ กับ ขีด2ก็จะหมดแล้วทั้งขีด1ขีด2ถ้ายังไม่ได้ดูผู้วานคุณพ่อลงขีด1ไปแล้วย้อนไปดูได้นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เจอกับบัดดี้ไฟเนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้ว สวัสดีครับ